เอาละครับเดี๋ยวมาติดตามประเด็นของ ยามาฮ่ากันนะครับ กับความเคลื่อนไหวล่าสุดในโปรเจกต์พัฒนารถแข่ง YZR-M1 เพื่อที่จะ comeback สู่แถวหน้าแล้วก็ทวงความยิ่งใหญ่ใน MotoGP ให้ได้อีกครั้งหนึ่ง ปีนี้ ยามาฮ่าลงทุนหนักมากนะครับ เป็นปีแรกในรอบ3 ปีได้ที่พวกเขาไม่มีทีมที่เป็นทีม satellite หรือว่าทีมอิสระ แล้วก็ได้ตัวของทีม satellite ที่ คว้าแชมป์โลกในปีที่แล้วมาก็คือ Pramac นะครับ Pramac ถือว่าเป็นทีมอิสระเบอร์หนึ่งของ MotoGP เลยก็ว่าได้นะครับทำงานคลุกคลีกับดูคาติมา 20 ปี แล้วก็แยกทางแบบสุดช็อกเลย แล้วพอเริ่มต้นร่วมงานกันมาก็ส่งสัญญาณที่ค่อนข้างดีให้กับ ยามาฮ่านะครับ และทิศทางต่างๆของ ยามาฮ่าครับก็ยืนยันอย่างชัดเจนนะครับ ว่ารถแข่งของนักแข่งทั้งหมด 4 คนเนี่ย ก็จะเป็นรถแข่งที่ได้รับการ support จากโรงงานทั้งหมดเลย พวกเขาใช้คำว่าทีมโรงงานทีมที่ 2 นั่นหมายความว่าแจ็คมิลเลอร์และก็มิเกลโอลิเวรา ก็ได้ใช้รถแข่ง full support จากยามาฮ่าเช่นเดียวกัน นี่เป็น รูป ที่ เจาะมาให้ดูนะครับ แชสซีตัวใหม่ ของ Yamaha M1 นะครับ รถแข่งของ Alex Rins ก็มีการปรับแล้วก็ดูเหมือนจะบางลงเล็กน้อย คันนี้เป็นรถแข่งของ Alex Rins นะครับ เปรียบเทียบ คันนี้เป็นรถแข่งที่ใช้ในการ test ที่บาร์เซโลนานะครับ ก็มีรูปร่างคล้ายๆกับรถคันใหม่นี่แหละ เพราะว่าพวกเขาเริ่มต้นทำงานกับ M1 2025 มาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วในช่วงปลายๆซีซั่น นี่ครับดูใกล้ๆ M1 ของ Yamaha ครับ คันนี้เนี่ยเฟรมเหล็กนะครับ นี่ของแจ็คมิลเลอร์ครับ Prima Pramac Racing จะสังเกตนะครับว่าชิ้นส่วน Aerodynamic เนี่ยด้านหน้าเหมือนกันนะครับ แต่ว่า ชิ้นส่วน Air Duct แล้วก็ตัว Winglet ที่อยู่ด้านข้างเนี่ยมีมาเพิ่มเติมมากขึ้น นี่เป็น swing arm ครับ แล้วก็ท่อไอเสีย เป็นคาร์บอนหมดเลยครับ นี่ฮะภาพอีกมุมหนึ่ง ในรถแข่ง M1 ก็มีการเจาะมาในบางคันนะครับ ที่เปิดเผยออกมาได้อเล็กซ์รินครับทำงานอย่างใกล้ชิดกับอันเดียโดวิซิโอโซครับ เดิมทีคาดการณ์ว่าโดวิซิโอโซจะได้เริ่มต้นทดสอบเครื่องยนต์ V4 นะครับแต่ว่าเปาโลพาเวซิโอนะครับก็ยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับว่าในการทดสอบที่เซปังครับอาจจะไม่ได้เห็นเครื่อง V4 แต่ก็ไม่แน่อาจจะมีบ้างบางคัน หรือ V4 นั้นอาจจะทำงานอยู่เบื้องหลังก็ได้ครับ นี่เป็นอีกคันหนึ่งครับ สำหรับ M1 ในสุดสัปดาห์นี้นะครับในการ test เนี่ย รถแข่งของ ยามาฮ่า นะครับมีให้นักแข่ง test คนละ 3 คันนะครับกวาตาโร่ลง test ไป 3 แบบแชสซี3 แบบนะครับ แล้วก็ทำงานกับชิ้นส่วนแอโรไดนามิกชิ้นเล็กชิ้นน้อยที่แตกต่างกันออกไป ปาเวซิโอเองครับก็บอกว่าสิ่งสำคัญที่ทำงานหนักมากๆกับรถแข่ง ยามาฮ่า ในปี 2025 คือ อย่างแรกที่จะเป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้รถแข่งนั้นมี balance ที่ดีขึ้นครับก็คือ layout การจัดวางเครื่องยนต์ แรกเริ่มเดิมทีนะครับก็วิเคราะห์กันว่าการจัดวางเครื่องยนต์ใหม่ตำแหน่งใหม่เนี่ยมันอาจจะเพื่อรองรับ V4 ก็ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับพาเวโซเองก็บอกว่าในฤดูกาลนี้เนี่ย พวกเขายืนยันอย่างเป็นทางการนะครับใช้เครื่องยนต์ Inline Cross Plane สำหรับนักแข่งทั้ง 4 คนเพื่อลุยแบบเต็มฤดูกาล ส่วนเครื่อง V4 ครับ ไม่ได้ทิ้งไปไหน ก็จะให้ตัวของ นักแข่งที่เป็น test rider นะครับอย่างออกุสโซ เฟรนเดส ใช้ลงขี่ด้วยสิทธิ์ wild card อาจจะ 5 หรือ 6 สนามนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ย test rider อีกคนหนึ่งของ Yamaha ยังคงมีปัญหาการบาดเจ็บอยู่ยังไม่ฟิตนะครับก็คือคาร์ล ครัทช์โลพวกเขาก็เลยดึงอันเดียโดวิโซโซมาช่วยก่อน นี่คือแจ็คมิลเลอร์ครับแจ็คมิลเลอร์ให้สัมภาษณ์ว่ารถแข่ง Yamaha เองก็ ถือว่ามันไม่ได้มีแบบ หินก้อนใหญ่ๆเขาใช้คำนี้นะครับเส้นทางที่พวกเขาเนี่ยเดินทางไปเนี่ยมันไม่ได้มีหินก้อนใหญ่ๆที่ขวางหรือว่าทับอยู่ ดังนั้นมันสามารถที่จะยกระดับแล้วก็ ก้าวไปอยู่ข้างหน้าได้ แจ็คเคยผ่านการขี่ทั้งรถแข่ง Honda มาก่อนนะครับขี่ดูคาติชนะกับดูคาติมาแล้วถึงแม้จะไม่ถึงเป็นแชมป์โลกนะครับขี่ KTM มาแล้วนะครับก็แจ็คเองสะท้อนปัญหาของ KTM ไปหลายอย่างก่อนที่จะแยกทางออกมาแล้วก็มาจับรถแข่ง Yamaha เขาบอกว่า เขาก็ปรับตัวเข้ากับ Yamaha M1 ได้ค่อนข้างเร็วนะก็ถือว่าไม่เร็วเลยทีเดียวสำหรับแจ็คมิลเลอร์ นี่คือฟาบิโอ กวาตราโรครับ มาในสีเขียวเลย ไม่รู้ว่าปีนี้เขาจะเปลี่ยนสีมาเป็นสีเขียวหรือเปล่าหรือว่าเป็นสีสำหรับการทดสอบอย่างเดียวครับ กวาโร่ลง test รถแข่ง3คันนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ย ในวันที่ 3 ก็คือวันอาทิตย์กวาตราโร่เร็วที่สุดนะครับนาที 57 ก็ถือว่าเป็นเวลาที่ค่อนข้างเร็วเลยทีเดียวนะครับในขณะที่ แจ็คมิลเลอร์เองนะครับจบอันดับ 2 ก็เดี๋ยวย้อนมาดูเวลาใหม่อีกรอบหนึ่งนี่ฮะ นี่ครับกวาตราโร่นาที 57.7 แจ็คมิลเลอร์อันดับ 2 นะครับนาที 58.1 ซึ่งแจ็คเองได้ลงขี่รถ 2 คันนะครับ ส่วนกวาตาโร่ลงขี่ 3 คัน รินก็ 3 คันนะครับ มิเกลล่าลง 2 คัน แล้วดูเวลาครับกวาตาโร่เนี่ยอีกคันหนึ่งวิ่งนาที 58.2 ก็ถือว่าคือถ้าจะไปเทียบกับเวลาต่อรอบที่เป็นสถิติจริงๆอ่ะมันยังเทียบไม่ได้หรอกครับเพราะว่า เวลาของ สถิติที่สนามเนี่ยทำไว้โดยฟรานเชสโก ปานายาซึ่งเร็วมากนาที 56 กว่าๆก็นี่ก็ตามอยู่ประมาณวิกว่าๆนะครับ เวลาของกวาตาโร่แล้วก็ในการ test ครั้งนี้นักแข่งเองก็ยังไม่ได้ที่จะกด เวลาต่อรอบแบบโหดๆกวาตาโร่บอกนะครับถึงเรื่องของเครื่องยนต์ V4 ในมุมมองของเขานะ เขาบอกว่าณตอนนี้เนี่ยในปีนี้จะยังไม่ได้โฟกัสกับ V4 ก็จะหันไปทำงานกับตัวรถต่อยอดจากเครื่องยนต์ Inline Crossplane ใหม่ แล้วก็การจัดวางตำแหน่งเครื่องยนต์แล้วก็ชิ้นส่วนด้าน Aerodynamic และสิ่งสำคัญเลยนะครับกวาตาโร่บอกว่าหลังจากที่แม็กบาโตลินีเข้ามา ได้มีการอัปเกรด อิเล็กทรอนิกส์ใหม่ให้กับรถแข่ง Yamaha M1 ซึ่งก่อนหน้านี้แม็กบอกว่าอิเล็กทรอนิกส์ของ Yamaha มันล้าหลังมาก พอได้การอัปเกรด อิเล็กทรอนิกส์ใหม่รถแข่งก็ดีขึ้นมาอย่างทันตา นี่น่ากลัวนะครับถือว่าเป็นทีมที่น่าสนใจมากในปีนี้ แล้วเขาก็สะท้อนนะครับว่าเครื่อง V4 มันอาจจะยังไม่ตอบโจทย์ทั้งหมดเพราะว่าในตอนนี้เนี่ย ทุกคนคาดหวังที่จะได้เห็นเครื่อง V4 จาก Yamaha แต่กอตาโร่บอกว่า ถ้าเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยรถแข่งของคู่แข่งอย่าง Honda เองที่ใช้ V4 ก็ไม่สามารถฝ่า แล้วก็ ออกจากวิกฤตได้ดังนั้นพวกเขามองว่า ขอทำงานกับสิ่งที่มีอยู่ในตอนนี้ก่อนนะครับส่วนเครื่องยนต์ V4 ไม่ได้ทิ้งไปไหนนะครับอาจจะกลายเป็นโปรเจกต์สำหรับปี 2027 เลยก็ว่าได้ แล้วก็มีรายงานออกมาอีกอย่างหนึ่งนะครับว่าการที่ Yamaha ตัดสินใจที่จะยังไม่ได้เร่งเดินหน้าในโปรเจกต์ V4 สำหรับปี 2025 นี้หรือว่าส่งลงแข่งเลยเนี่ยก็ทำให้พวกเขา save เงินได้มากถึง300 ล้าน US เลยนะครับ นี่แหละครับก็เป็นส่วนสำคัญนี่คืออีกหนึ่งคนครับมิเกลโอลิเวราที่ลง test กับ Yamaha M1 ก็อยู่ในสังกัดของ Prima Pramac Racing ก็รายละเอียดเองครับสำหรับ Yamaha ก็อยู่เท่านี้นะครับส่วนรินให้สัมภาษณ์ว่าณตอนนี้มันยังบอกได้ยากว่า จะสามารถขึ้นไปสู้กับหัวแถวได้ไหมแต่สิ่งสำคัญเลยเขาก็ยืนยันว่ารถแข่ง Yamaha ที่ได้ test ทั้ง3คันเนี่ยมีอยู่คันหนึ่งที่เขาชอบนะครับแล้วก็คิดว่าข้อมูลต่างๆน่าจะออกมาดีและมันจะดีกว่ารถปีที่แล้วแน่นอน นะครับ นั่นคือ บทวิเคราะห์แล้วก็อัปเดตล่าสุดจาก ยามาฮ่า ครับกับการ test Shakedown Testing นะครับที่ประเทศมาเลเซีย ซึ่งในปีที่แล้วนะครับทั้งมาโยเมเลกาลี่แล้วก็แม็กบาโตลินีเองก็ออกมาขอโทษนักแข่งทั้งสองคนนะ ว่าไม่สามารถที่จะทำรถแข่งที่ดีได้ คือไม่สามารถแก้ปัญหารถแข่งที่ดีให้ทีมได้นะครับในปีนี้เนี่ยพวกเขาก็ทุ่มสุดตัวนะครับก็เดี๋ยวรอดูว่าจะสามารถที่จะแก้ไขปัญหาแล้วก็กลับมาอยู่แถวหน้าได้อีกครั้งหรือไม่